สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำ อาหารนะครับสำหรับกำจัดปลวกนะครับ ก็ให้ปลวกนะครับ นำไป กินนะครับ แล้วก็จะทำให้ปลวกนะครับ หนีไปนะครับ ส่วนที่ตายก็คือก็ตายไปครับ ส่วนที่หนีก็หนีไปครับ คือส่วนผสมเรานะครับ ก็มีนี่เลย เป็นข้าวบูดเรานะครับ แบบนี้นะครับข้าวบูดนะครับ แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังนะครับ เน้นนะครับต้องเป็นข้าวบูดนะครับ ยิ่งบูดเละเลยยิ่งดีนะครับ แล้วก็จะผสมเครื่องดื่มชูกำลังลงไปนะครับ ก็ ผสมลงไปครับ3ฝานะครับ จากนั้นก็คลุกเคล้านะครับ ให้ ส่วนผสมเราเข้ากันนะครับ นี่ครับ นอกจากกำจัดปลวกได้นะครับ ก็สามารถกำจัด มดคันไฟนะครับ เขาจะย้ายรังหนีทันทีนะครับ ถ้าเรานำไป กองไว้นะครับ ที่ รังของเขานะครับ นี่ครับเมื่อได้มาแบบนี้ครับ เราก็จะนำไปตากแดดนะครับ ให้แห้งเลยนะครับ นี่ครับคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วครับ ก็นำไปตากแดดนะครับ นี่ครับเมื่อตากแดดให้แห้งนะครับ เราก็นำมา ใส่ครกตำให้ละเอียด ครับ จากนั้นเราก็จะเอาไปโรยที่ รังของปลวกครับ ครับตำให้ละเอียดเลยครับ วิธีนี้สามารถไล่ได้ทั้ง มดคันไฟแล้วก็ปลวกครับ โดยใช้ ข้าวบูด ผสมกับเครื่องดื่มชูกำลังตากให้แห้งแล้วก็ เอามาตำครับ ครับวิธีการทำครับ เราก็จะนำ ข้าวเราครับไปโรย ไว้บริเวณรังปลวกนะครับ เดี๋ยวปลวกเขา ได้กินข้าวบูดแล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังเขาก็จะ ทำการคาบไปนะครับ เพื่อที่จะ เอาไปกินเป็นอาหารนะครับ เมื่อเขากินไปนะครับ ก็ จะพากันอพยพหนีไปนะครับ นี่ครับก็ ไม่รู้นะครับว่าข้าวบูดแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังครับเขา มีฤทธิ์ ยังไงที่ทำให้ปลวกนะครับหนีนะครับ รวมถึงมดคันไฟด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆรู้นะครับ ก็ช่วย คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็หวังว่า จะมีประโยชน์ต่อหลายๆท่านครับ ถ้าชอบก็กดติดตามกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปครับสำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ